สปอยอนิเมะคัมภีร์วิถีเซียนตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไปฮูหยินชราชี้ไปยังเงาลำแสงจางๆกลางอากาศและพ่นคำนี้ออกมาอย่างเคร่งขรึม ทันใดนั้นลำแสงสีแดงขาวพลันสว่างวาบกรวยเพลิงอัศนีก็มาถึงกำแพงผลึกสีฟ้าเบื้องหน้า และโจมตีเข้าไปอย่างโหดเหี้ยมเสียงปังดังสนั่นประจุไฟฟ้าและเปลวเพลิงระเบิดออกปกคลุมพื้นผิวของกำแพง ทำให้มองไม่เห็นสถานการณ์ด้านในหานลี่รู้สึกว่าอานุภาพของสมบัติชิ้นนี้ไม่ธรรมดา แต่ก็ยังคาดการณ์ว่าอาจจะไม่พอที่จะทลายเขตอาคมมหัศจรรย์นี้ได้ ไม่นานอานุภาพของเพลิงอัศนีบนกำแพงก็หายไปกรวยเพลิงอัศนีลอยอยู่ห่างจากกำแพงสองสามชุน แต่พื้นผิวของกำแพงผลึกยังคงไร้ซึ่งความเสียหายแม้แต่รอยแยกสักนิดก็ไม่มีหนานหลงโหเผยสีหน้าผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็หัวเราะพร้อมเอ่ยว่าถึงแม้ว่าอานุภาพของสมบัติชิ้นนี้จะไม่น้อย แต่หากจะทลายเขตอาคมมหัศจรรย์กลับยังห่างชั้นนักลำบากสหายไถแล้วฮูหยินชราส่งเสียง เห่อ และกล่าวว่านางเพียงทดลองโจมตีเท่านั้นหากไม่กระตุ้นสมบัติด้วยพลังทั้งหมดคงจะไม่ได้แล้ว นานหลงโหจึงอนุญาตให้นางลองสำแดงดูฮูหยินชราไม่รอช้าสองมือร่ายอาคมทันทีกรวยเพลิงอัศนี บินกลับมาอยู่เหนือศีรษะเริ่มหมุนวนเร็วขึ้นเรื่อยๆเปลวเพลิงและประจุไฟฟ้าค่อยๆพัวพันกันและเปล่งเสียงคำรามต่ำๆเมื่อรวมตัวกันสำเร็จประจุไฟฟ้าและเปลวเพลิงก็กลายเป็นประจุไฟฟ้าสีแดงเพลิงที่แปลกประหลาด และผิวของกรวยเพลิงอัศนีก็ส่องแสงวิบวับไม่หยุด เมื่อฮูหยินแซ่ไถพ่นคำว่าทำลายออกมากรวยเพลิงอัศนี ที่หมุนติ้วด้วยความเร็วสูงก็พุ่งเข้าหากำแพงผลึกอีกครั้งเวลานี้ไม่ได้เกิดการระเบิดแต่กลับมีเสียงสวบ ดังขึ้นเบาๆกรวยเพลิงอัศนีนั้นถูกต้านทานไว้ได้เพียงชั่วครู่แล้วก็ทะลุเข้าไปในกำแพงผลึกได้ นานหลงโหและชายชราชุดขาวเผยสีหน้าตกตะลึงระคนดีใจแต่คนอื่นๆกลับมีแววตาตึงเครียด หานลี่หัวเราะอย่างเย็นชาที่มุมปาก ผลลัพธ์คือกรวยเพลิงอัศนีทะลวงเข้าไปในกำแพงผลึกได้ไม่กี่ชื่อ ในที่สุดก็ถูกทำลาย กำแพงผลึกที่มั่นคงพลันเปล่งลำแสงสีฟ้าออกมาปรากฏเส้นไหมลำแสงบางๆสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วนพันรอบกรวยเพลิงอัศนี แล้วระเบิดลำแสงเจิดจ้าออกมาเสียงปังดังสนั่นกรวยเพลิงอัศนีถูกทำลายและสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย กำแพงผลึกฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติ ฮูหยินชราใบหน้าซีดขาวและรู้สึกเจ็บปวดใจอย่างสุดซึ่งที่สมบัติโบราณของนางถูกทำลายไปอย่างง่ายดายแม้แต่ หวังฉานและเยี่ยนหรูเยี่ยนก็ตกตะลึงจนอ้าปากค้าง ฮูหยินชราระงับคลื่นโลหิตในใจแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มขมขื่นว่า เขตอาคมมหัศจรรย์นี้คู่ควรกับเป็นหนึ่งในมหาเขตอาคมโบราณจริงๆแม่เฒ่าไม่มีวิธีจะทำลายมันได้ทว่าสหายคนอื่นๆมีความสามารถล้ำเลิศนักบางทีอาจจะมีวิธีอื่นทำลายเขตอาคมได้ นางถอยหลังออกไปเป็นการยอมแพ้หนานหลงโห ถอนหายใจและกล่าวเชิญชวนให้ผู้อื่นทดสอบ ทุกคนต่างรู้สึกหวาดกลัวหลังจากเห็นสมบัติของฮูหยินชราถูกทำลายหวังเทียนกู่ ยืนเงียบเพราะรู้ว่าตนเองไม่มีความสามารถในการทลายมหาเขตอาคมโบราณเช่นนี้ แต่หานลี่ที่เงียบกริบมาตลอดเวลานี้กลับเอ่ยปากอย่างราบเรียบว่าผู้แซ่หานไร้ซึ่งความสามารถอยากลองดูสักหน่อย ไม่ทราบว่าสหายทั้งสองคิดเห็นอย่างไรคำพูดของเขาทำให้หวังเทียนกู่และชายชราชุดขาวประหลาดใจหนานหลงโห เผยสีหน้าตกตะลึงแต่ก็ตอบรับว่าได้แน่นอนอยู่แล้วสหายหานทดลองดูเถิด หานลี่ก้าวไปอยู่เบื้องหน้าของกำแพงผลึกทันทีเขาชูมือหนึ่งขึ้นยื่นนิ้วออกมาปล่อยพลังวิญญาณบนร่าง ลำแสงสีเขียวความยาวหลายชุ่นพุ่งออกมาจากปลายนิ้วกวาดไปยังพื้นผิวของกำแพงผลึกแต่กลับไม่มีผลใดๆหานลี่ไม่ได้ถอดใจแต่ปล่อยให้ฝ่ามือถูกไอวิญญาณสีเขียวห่อหุ้มแล้วแปะฝ่ามือลงไปบนกำแพงผลึกร่างทั้งร่างนิ่งงัน ลึกสุดในดวงตาของหานลี่ที่หันหลังให้ทุกคนเปล่งลำแสงสีฟ้าจางๆออกมา จ้องไปยังส่วนลึกของกำแพงผลึกเขม็งเพื่อมองหาอะไรบางอย่างการมองนี้กินเวลาไปครึ่งเค่อ จากนั้นหานลี่ก็พ่นลมหายใจออกมายาวๆและลำแสงสีฟ้าในแววตาก็สลายหายไป เขาตบไปยังย่ามเก็บของข้างเอวแล้วพลิกฝ่ามือควักสิ่งของกองใหญ่ออกมาซึ่งเป็น ธงอาคมแปลกประหลาดหลากสีสิบกว่าด้ามชายชราชุดขาวถามด้วยสีหน้าเปลี่ยนสีว่า หานลี่เชี่ยวชาญในเรื่องเขตอาคมหรือรู้ความลับของเขตอาคมมหัศจรรย์นี้อยู่แล้วหรือไม่ ก็ไม่ถึงกับเรียกว่ารู้ความลับหรอกแค่ก่อนหน้านี้เคยศึกษาเขตอาคมโบราณประเภทนี้ จึงอยากจะทดลองดูเท่านั้น หานลี่ตอบอย่างทองมีรู้ร้อนจากนั้นเขาก็อ้าปากออกพ่นไอวิญญาณสีเขียวใส่ธงเขตอาคมทั้งหมดลำแสงสว่างว่าธงเขตอาคม ทั้งหมดลอยขึ้นจากมือของหานลี่ปลายแหลมของธงชี้ไปยังผิวของกำแพงผลึกและลอยค้างเติ่งอยู่กลางอากาศไม่ขยับเขยื้อน สองมือของหานลี่ร่ายอาคมสั่งการให้ธงเขตอาคมกว่าสิบด้ามเรียงตัวกันเป็นแถวอาคมที่แปลกประหลาด จากนั้นเขาก็ร่ายคาถาที่คลุมเครือและปล่อยอาคมสิบกว่าสายพุ่งเข้าสู่ธงธงเขตอาคมสั่นสะเทือนเปล่งลำแสงหลากสี และผนึกรวมกันเป็นเขตอาคมที่สมบูรณ์หวังเทียนกู่หนานหลงโหและผู้บำเพ็ญเพียรที่เชี่ยวชาญด้านเขตอาคมต่างขมวดคิ้วเพราะรู้สึกว่าเขตอาคมนี้ทั้งคุ้นเคยและแปลกใหม่ หานลี่คำรามเบาๆร่างกายเปล่งลำแสงสีขาวเจิดจ้าจนแสบตาทำให้คนอื่นๆต้องหลับตาลงเมื่อพวกเขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ก็ต้องตกตะลึงเพราะบนผิวของกำแพงผลึกนั้นมีธงเขตอาคมของหานลี่ฝังอยู่เรียบร้อยแล้วอย่างง่ายดายหนานหลงโห และชายชราชุดขาวเผยสีหน้าเดียวดีใจและมั่นใจในตัวหานลี่มากขึ้น หานลี่เดินไปด้านหน้ากำแพงผลึกสองสามเก้ากดฝ่ามือลงบนผิวของกำแพงสิบนิ้วเปล่งแสงสีเขียวจางๆในเวลาเดียวกัน เขตอาคมบนกำแพงผลึกก็มีปฏิกิริยาตอบสนองระเบิดลำแสงห้าสีออกมาจากใจกลาง หลังจากนั้นหานลี่ก็ดึงมือออกและว้าไปอยู่ตรงหน้ากำแพงผลึกอีกด้านหนึ่งเขาหยิบธงอาคมอีกชุดออกมา เรียงเขตอาคมเป็นรูปแบบเดิมแล้วใช้แสงสีขาวฝังลงไปบนกำแพงผลึกเช่นเดิม การกระทำที่ฝังธงอาคมลงไปบนกำแพงผลึกได้อย่างง่ายดายทำให้ทุกคนร้องว่าอัศจรรย์ หานลี่ใช้เวลาครึ่งชั่วยามในการวางเขตอาคมให้เสร็จสมบูรณ์ทั้งสี่ด้าน เมื่อวางเขตอาคมสำเร็จหานลี่ก็เดินมาที่ใจกลางห้องโถงพลิกฝ่ามือเผยให้เห็นจานอาคมสีเขียวมรกต จากนั้นร่ายอาคมที่ซับซ้อนลงไปในจานอาคมทำให้จานอาคมและกำแพงผลึกทั้งสี่ด้านเปล่งแสงระยิบระยับพร้อมกัน หานลี่ก้มศีรษะลงเล็กน้อยพ่นเสียงทุ้มต่ำว่าทลาย ทันใดนั้นลำแสงพลันเจิดจรัสขึ้นและส่งเสียงร้องที่เสียดแก้วหูราวกับวิหกเป็นหมื่นตัวร้องพร้อมกันเสียงปังปัง ปังดังสนั่นลำแสงกระจายออกเมื่อห้องโถงมืดมัวลงทุกคนก็พบว่ากำแพงผลึกทั้งสี่ด้านได้สลายหายไปแล้ว ถูกแทนที่ด้วยกำแพงศิลาสีเขียวธรรมดาธรรมดาและด้านหนึ่งของกำแพงศิลามีประตูศิลาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น นานหลงโหเผยสีหน้าดีใจอย่างยิ่งและเอ่ยด้วยความตื่นเต้นดีใจว่าคิดไม่ถึงว่าสหายหาน จะเชี่ยวชาญด้านเขตอาคมถึงเพียงนี้คาดไม่ถึงว่าจะทลายเขตอาคมได้ห้าห้าเยี่ยมมากข้าและสหายอวินพูดแล้วมิคืนคำ อีกเดี๋ยวข้าสองคนจะเลือกสมบัติคนละหนึ่งชิ้นแล้วสหายก็เลือกได้หนึ่งชิ้น ผู้บำเพ็ญเพียรแซ่โหยเอ่ยด้วยความกังวลว่ายังต้องดูว่าด้านในมีเขตอาคมอีกหรือไม่นานหลงโหตอบอย่างมั่นใจว่า วางใจเถิดไม่มีแล้วตามที่อรหันต์ชังคุณเขียนเอาไว้ในถ้ำพำนักมีเขตอาคมเพียงสองชั้นเท่านั้น เขาเดินไปด้านหน้าสะบัดแขนเสื้อเปิดประตูศิลาออกอย่างง่ายดายทุกคนจึงทยอยกันเดินเข้าไป เมื่อเห็นสถานการณ์ด้านหลังประตูศิลาฮูหยินชราและทุกคนต่างก็เผยสีหน้าตกตะลึง เพราะด้านหลังประตูคือห้องโถงขนาดใหญ่อีกห้องหนึ่งแต่ตรงกลางกลับมีหอคอยเล็กๆหลังหนึ่งใช้หยกสีขาวแกะสลักขึ้น ส่องแสงแวววาวสูงสิบกว่าจ้างมีเพียงสองชั้นงดงามเป็นพิเศษบนประตูมีตัวอักษรสีเงินใหญ่ๆเขียนว่าหอหยก เบื้องหน้าของหอหยกมีโต๊ะเก่าๆสีเหลืองดำด้านบนวางม้วนคัมภีร์สีเงินขาวความยาวหลายฉือคู่หนึ่งไว้ เปล่งแสงสีเงินระยิบระยับส่วนตรงอื่นล้วนว่างเปล่า น้าหลงโหและชายชราชุดขาวมองสบตากันชายชราชุดขาวก้าวไปหยุดอยู่ตรงหน้าโต๊ะเขาพ่นลำแสงสีขาวออกไปปะทะกับ ม้วนคัมภีร์จนมันลอยขึ้นกลางอากาศหมุนวนแล้วเปิดออกเผยให้เห็นภาพนักปราชญ์ที่เงยหน้ามองท้องฟ้า พร้อมกับแบกกระบี่ยาวคู่หนึ่งไว้บนหลัง นี่คืออรหันต์ชันคุณผู้บำเพ็ญเพียรใบหน้าเย็นชาถามอย่างประหลาดใจหวังเทียนกู่มองภาพปักและหอหยก พลางเอ่ยอย่างมีความหมายว่าภาพนี้คงมีความหมายอะไรสักอย่างแต่คงไม่ใช่สมบัติล้ำค่าอะไรชายชราแซ่หวิน ลองร่ายอาคมใส่ภาพปักแต่ภาพนั้นก็ฟื้นฟูกลับเป็นเช่นเดิมไม่มีความพิเศษอะไรปรากฏขึ้น นั้นหลงโหจึงแนะนำให้เก็บม้วนคัมภีร์ไว้ชั่วคราวฮูหยินชราและคนอื่นๆเห็นด้วยชายชราแซ่หวินจึงเก็บ ม้วนคัมภีร์เข้าไปในย่ามเก็บของอย่างระมัดระวัง ไป พวกเราเข้าไปดูในหอคอยกันเถิดหนานหลงโหมองหอคอยด้วยแววตาเร่าร้อน เขาผลักประตูหอคอยเข้าไปอย่างไม่รีบร้อนเสียงแอดดังขึ้นลำแสงวิญญาณที่แสบตาพุ่งออกมา ทุกคนจะมีปฏิกิริยาตอบสนองเห็นเพียงภายในหอคอยชั้นหนึ่งมีชั้นไม้สีดำบางๆและยาวสามชั้นวางอยู่ ด้านบนมีสิ่งของอยู่เต็มไปหมดเปล่งลำแสงเจิดจ้าจนแสบตาออกมาเวลานี้ทุกคนต่างก็เผยสีหน้าเดียวดีใจออกมา ทุกคนกดความเร่าร้อนในจิตใจไว้และค่อยๆเดินเข้าไปในหอคอยเพื่อพิจารณาสมบัติที่อยู่บนชั้นไม้เหล่านี้ ชั้นไม้แบ่งออกเป็นสามแถววางอยู่ตรงใจกลางของชั้นหนึ่งในหอคอยทำให้ผู้คนมองปราดเดียวก็มองเห็นได้อย่างชัดเจน ชั้นแรกล้วนเป็นสมบัติโบราณและสมบัติอาคมที่เปล่งแสงเจิดจ้ามากกว่าสิบหกชิ้นชั้นสองคือวัตถุดิบ หายากที่มีหลากสีสันและชั้นสามวางของเอาไว้น้อยที่สุดมีเพียงขวดเล็กๆ สองสาม ขวดที่น่าจะบรรจุยาลูกกลอนไว้ หานลี่กวาดสายตาไปมองสมบัติพวกนี้ด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกทุกคนยังคงกดความโลภในจิตใจเอาไว้ และมองสำรวจอย่างละเอียดเพื่อค้นหาสมบัติที่ตนเองชื่นชอบที่สุด นั้นหลงโหเริ่มก้าวออกไปทดสอบสมบัติคนอื่นๆเองก็ดูเหมือนจะปรึกษาประวัติความเป็นมาและประโยชน์ของสมบัติพวกนี้อย่างอารมณ์ดีหานลี่กลับมองไปทางซ้ายที่ขวาที เหลือบมองจุดอื่นๆนอกจากชั้นวางของนอกจากเตียงหนึ่งเตียงและกระถางสีเขียวมรกต ที่วางอยู่ตรงหน้าต่างของหอคอยแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นอีกขณะที่หานลี่คิดจะก้าวไปนั้นชายชราชุดขาว ก็แวบหายมาอยู่หน้าเตียงก่อนเขาชูมือขึ้นดูดเอาเตียงนั้นมาไว้ในมือและพลิกไปพลิกมาหลายครั้ง หานลี่จึงเดินมาที่หน้าต่างเพื่อพิจารณาต้นหญ้าเล็กๆที่อยู่ในกระถางอย่างละเอียด เยี่ยนหรูเยี่ยนก็ย่างกรายมาอยู่ด้านหลังหานลี่และเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่าหานลี่สนใจหญ้าผนึกจันทรา หรือไม่หานลี่ตอบอย่างราบเรียบว่าหญ้าผนึกจันทรามีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อนำไปผสมกับยาลูกกลอนธาตุเย็น ตอนอายุหนึ่งร้อยปีเท่านั้นซึ่งหญ้าต้นนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วน่าจะไม่มีประโยชน์อะไรเยี่ยนหรูเยี่ยน ชื่นชมที่หานลี่มีความรู้ด้านการปรุงยา แต่หานลี่กลับระแวงและเอ่ยอย่างไม่เกรงใจถึงความสัมพันธ์ของตนเองกับสามีของนาง เยี่ยนหรูเยี่ยนบอกว่านางตั้งใจอยากจะแก้ไขความแค้นระหว่างพวกเขาแต่หานลี่ตอบด้วยใบหน้าเยาะเย้ยว่าพรรคปีศาจและ พันธมิตรมันคาสวรรค์เป็นศัตรูกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมีอะไรที่จะแก้ไขได้กัน นานหลงโหก็ร้องเรียกขึ้นว่าสหายทุกท่านมาทางนี้หน่อยมาแบ่งสมบัติชั้นนี้กันก่อนเถิด จากนั้นทุกคนค่อยไปที่ชั้นสองหานลี่จึงพาออกไปทันที นานหลงโหรวบรวมของทั้งหมดบนชั้นวางและแจ้งว่ามีสมบัติโบราณหกชิ้นสมบัติอาคมสิบชิ้น และวัตถุดิบกับยาลูกกลอนที่แบ่งเป็นแปดชุด และได้กำหนดเงื่อนไขว่าหวังฉานและเยี่ยนหรูเยี่ยนจะได้เพียงชุดเดียว ฮูหยินชราชิงพูดก่อนอย่างไม่เกรงใจว่าตนเองขอเพียงสมบัติโบราณชิ้นหนึ่งก็พอหวังเทียนกูเอ่ยถามหนานหลงโห และสหายอวินว่าทำไมถึงไม่เลือกสมบัติก่อนซึ่งทำให้ทั้งสองคนหน้าเปลี่ยนสีหนาลงโหตอบอย่างเย็นชาว่าที่นี่ไม่มีของอะไรมีค่าพอให้ข้าและสหายอวินเลือกส่วนสหายหันเองก็เลือกที่จะไม่ใช้สิทธิ์ในตอนนี้เช่นกัน หวังเทียนกู่จึงเสนอให้แบ่งอย่างยุติธรรมว่าหากเลือกสมบัติโบราณแล้วสิทธิ์ในการเลือกสมบัติอาคมก็ต้องหมดไป ทุกคนเห็นด้วยชายชราชุดขาวและผู้บำเพ็ญเพียรแซ่โหยวเลือกสมบัติอาคมสองชิ้นที่ดีที่สุด และวัตถุดิบกับยาลูกกลอนคนละชุดส่วนสมบัติโบราณที่เหลือหานลี่และคนอื่นจึงลงมือหยิบได้พร้อมกันคนละชิ้น หานลี่ได้สมบัติโบราณที่ดูเหมือนกระบอกไม้ไผ่ธรรมดาธรรมดามาอยู่ในมือ และเก็บเข้าย่ามเก็บของไปพร้อมกับวัตถุดิบและยาลูกกลอนชุดหนึ่ง หลังจากที่ทุกคนหยิบสมบัติไปแล้วชั้นหนึ่งก็ถูกแบ่งสรรเสร็จสมบูรณ์เตียงที่ชายชราชุดขาวหยิบไปดูแต่แรก ถูกโยนลงบนพื้นแสดงว่าไม่ใช่ของดีย่าผนึกจันทราก็ถูกตรวจสอบแล้วไม่มีใครสนใจ ฮันลี่หัวเราะอย่างขมขื่นที่ตัวประหลาดเท่าระดับระดับก่อกำเนิดเหล่านี้ไม่ยอมปล่อยผ่านสิ่งใดไปง่ายๆกลุ่มคนจึงยอมแพ้แล้วเดินขึ้นไปชั้นสอง เมื่อเข้ามาถึงชั้นสองฮันลี่และคนอื่นๆต่างก็ตกตะลึงเพราะมีกลิ่นของไม้จันโชยมามุมหนึ่งมีศาลเจ้า อยู่ศาลหนึ่งภายในมีเทวรูปปีศาจเขาเดี่ยวสามหัวหกแขนหน้าตาโหดเหี้ยมเสมือนจริงเบื้องหน้าศาลมีกระถางใบเล็กๆสีแดงเพลิงที่เป็นที่มาของกลิ่นไม้จันหานลี่เห็นเทวรูปสามหัวหกแขนก็ใจเต้นรัวเพราะรูปร่างของมันเหมือนกับ อสูรที่อยู่บนแผ่นทองแดงแผ่นพรามศักดิ์สิทธิ์เที่ยงแท้ที่เขาเคยสงสัยมาโดยตลอด ด้านซ้ายของศาลเจ้ามีโต๊ะหนังสือที่ดูธรรมดาธรรมดาและเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่ง ส่วนอีกด้านที่ตรงกับศาลเจ้ามี เตียงหยกสีฟ้าเข้มเตียงหนึ่งที่แผ่ไอหนาวเหน็บออกมาหัวเตียงหยกมีกล่องหยกน้อยใหญ่วางอยู่ ดูแล้วชั้นสองนี้คาดไม่ถึงว่าจะเป็นห้องนอนของอรหันต์ชังคุณ ชายชราชุดขาวแวบหายไปอยู่ตรงหน้าเตียงหยกและยื่นมือออกไปจับกล่องหยกใบหนึ่งเอาไว้ทันใดนั้นเสียงช้าก่อน ก็ดังขึ้นเงาคนอีกคนหนึ่งก็ปรากฏที่เบื้องหน้าของเตียงหยกและดีดลำแสงสีดำสายหนึ่งไปที่หลังมือของชายชรา หมายความว่าอย่างไรคิดจะประลองกับตาเฒ่าหรือชายชราแซ่หวินชักข้อมือกลับมาหลบการลอบโจมตี แต่จ้องไปยังคนผู้นั้นเขม็งด้วยแววตาโหดเหี้ยมขณะเอ่ยถาม